หมู่บ้านนวัดวิถี ของดีทุเรียน พริกไทย สับปะรด งามงดถ้ำธาราสวรรค์ เสกสรรร่วมกันพัฒนา ทะเลหมอกงามตระการตา ตำนานต้นพริกใหญ่ล้ำค่า เป็นที่มาบ้านถ้ำพริกเอ่ย บ้านถ้ำพริก หมู่ที่สาม ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ ขับเคลื่อนพลังศรัทธา ในนามของกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ครับ ผม นายจรูญสว่างแก้วนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านถ้ำพริกนะครับ เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ชุมชนบ้านถ้ำพริกได้พระราชทานเงินขวัญถุงจำนวนเงิน แปดพัน บาทจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพันปีหลวงในวันที่ สิบ ตุลา สองห้าหกหก ชาวบ้านราษฎรบ้านถ้ำพริก ได้จัดขบวนต้อนรับอย่างสมเกียรติและได้จัดการทำพิธีแลกเงินขวัญถุงในวันที่ สิบแปด ตุลา สองห้าหกหก
ครับกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่สามบ้านถ้ำพริก เราก็มีคณะกรรมการทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านนะครับ โดยทำตามระเบียบที่ตั้งกันไว้ ตามข้อกำหนดของกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่สามบ้านถ้ำพริกคณะกรรมการส่วนใหญ่ที่มาทำงานก็มาด้วยจิตอาสา ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะของหมู่บ้าน
ในส่วนของคณะกรรมการกองทุนแม่ของหมู่ที่สามบ้านถ้ำพริกนะคะ ได้มีส่วนร่วมกับอสมทางหมู่บ้านนะคะ ออกเยี่ยม ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะ สอบถามได้ไปเข้าไปสอบถามข้อมูลความต้องการของผู้ป่วยค่ะ ว่าต้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในกรณีของลุงจำปีศรีเลียค่ะ เป็นผู้พิการแขนขาอ่อนแรงอะค่ะ แต่คุณลุงอยากแบ่งเบาภาระคนในครอบครัวด้วยการทานข้าวด้วยด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คุณลุงได้มีการบอกว่าอยากได้โต๊ะที่เอาไว้สำหรับวางแขนขึ้นมาได้ เพื่อที่จะได้แบบ ตักข้าวขึ้นมาแล้วก็ก้มไปทานข้าวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ทางกองทุนของเราอะค่ะ ก็ได้มีการสนับสนุนโต๊ะให้กับคุณลุงจำปีศรีค่ะ
สวัสดีครับผมคณะกรรมการของกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านถ้ำพริก พอดีผมเป็นคณะกรรมการ ด้วยแล้วก็เป็นอาสา กู้ภัยในหมู่บ้านโดยที่ทางหมู่บ้านสนับสนุนรวมทั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินก็มีส่วนสนับสนุนในกิจกรรมของงานกู้ภัย ก็คืองานกู้ภัยก็หลักๆก็คือหนึ่งอุบัติเหตุในหมู่บ้านที่เล็กน้อยสามารถเข้าสนับสนุนที่เกิดเหตุได้และ มีส่งผู้ป่วยผู้เปราะบางหรือผู้ยากไร้ โดยการสนับสนุน ทางกองทุนแม่ของหมู่บ้านถ้ำพริกสนับสนุนเป็น ค่าน้ำมัน รายปี ก็มีส่วนเกี่ยวข้องประมาณนี้ครับ
บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราโชคดีอย่างหนึ่งก็คือทางวัดแล้วก็โรงเรียนแล้วก็ทางชุมชนเนี่ยเราไปด้วยกันตลอด แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางวัดเราเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมอย่างหนึ่งก็คือเราได้มีการตั้งพระป่า ทางผู้ใหญ่เนี่ยได้นำพระป่ามาตั้งเพื่อนำเงินเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยไป ใช้ในการพัฒนาในหมู่บ้านในทุกภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัดหรือว่าโรงเรียนเนี่ยซึ่งผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำกิจกรรมกันมาตลอด โดยนำเงินที่ได้จากทางคุณแม่เนี่ย เอาไปใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน
ทางโรงเรียนบ้านถ้ำพริกนะครับ ได้รับการสนับสนุน ทุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยผ่าน คณะกรรมการ กองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่สามบ้านถ้ำพริก ไม่ว่าโรงเรียนบ้านถ้ำพริกของเรานะครับจะมีกิจกรรม ต่างๆเช่นกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดกิจกรรม วันสำคัญต่างๆทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้สนับสนุน งบประมาณโดยเฉพาะในเรื่องของทุนให้กับนักเรียน ที่ยากจนนักเรียนที่มีความประพฤติดีนักเรียนที่มี ความสามารถด้านกีฬา
ในส่วนของเทศบาลตำบลบ้านแยง ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนทางด้านการแข่งขันกีฬาตำบลและหมู่บ้าน โดยเฉพาะหมู่บ้านถ้ำพริก จะมีการนำเยาวชนในหมู่บ้านเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทุกครั้ง และเป็นแบบอย่างให้หมู่บ้านอื่น ในฐานะหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน
กองทุนแม่ของแผ่นดินมีการจัดการการเงินอย่างเป็นระบบ มีการทำงานที่โปร่งใส มีการจัดทำ บัญชีรายรับรายจ่าย มีคณะกรรมการกองทุนที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ มีหน้าที่ในการดูแลและเบิกจ่ายเงินตามวัตถุประสงค์ของกองทุน โดยต้องผ่านการพิจารณาและอนุมัติจากมติในชุมชนทุกครั้ง และมีการจัดทำรายงานการประชุมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านถ้ำพริก สามารถตรวจสอบการเงินได้ค่ะ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ในทุกขั้นตอนค่ะ
กองทุนแม่บ้านถ้ำพริกรวมพลังป้องกันยาเสพติด